สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุผู้สุคน สมเด็จองค์ปฐม ปางพระนิพพาน อยู่วัดอัน พุทธพรหมยานเนาะ ฉะเชิงเทรา สวยงาม วิหารแก้วสวยมาก คนกำลังหลาย สวย สวยงาม บ่อยากกลับเลยพี่น้องเอ้ย อยากอยู่ อยากอยู่กับเป็นสมเด็จองค์ปฐมเนาะ เห็นแล้วอันสบายใจสบายตามีความสุข ปานอยู่ดินแดนพระนิพพาน สวยงามมากวิหารแก้ว
ชอบเลย เนี่ยเขาบอกให้ถ่ายภาพที่หูดูสิว่าเนี่ยไอ้นี่นึกถึงเนี่ยแหละ ที่ที่เสียงดังเลย
สวยงามพี่น้อง สมเด็จองค์ปฐมปางพระนิพพาน สวยงามมาก สมเด็จองค์ปฐม สวยงามครับ คนกำลังมาหลาย คลิปนี้ก็พอแค่นี้แล้วครับพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ